วันนี้เป็นวันที่สอง สำหรับคำอธิบาย ก็ขอย้อนต้น เพราะว่าการเจริญพระกรรมฐาน ขอทุกคนโปรดทราบว่าพระพุทธเจ้าต้องการมรรคผล อันนี้สำคัญมากนะ ถ้าเราปฏิบัติกันไม่มีจุดหมายปลายทางมันก็แย่ แต่ว่ามรรคผลนี่ก็ไม่ต้องกระโจนสูงเกินไป อันดับแรกก็ยึดอารมณ์ของพระโสดาบันให้ได้ ถ้าหากว่าเราสามารถยึดอารมณ์ของพระโสดาบันได้การยึดอารมณ์ของพระโสดาบันในทุกคนทราบตามนี้นะ จงอย่าคิดว่าเราเป็นพระโสดาบัน ถ้าเราคิดว่าเราเป็นพระโสดาบัน อารมณ์เคลิ้มมันจะเกิด ถ้าอารมณ์เคลิ้มเกิดถ้าบังเอิญเราไม่ได้พระโสดาบันจริงๆความประมาทมันก็เกิด ถ้าความประมาทไม่เกิดเราก็จะไม่สร้างความดีต่อ การไม่สร้างความดีต่อก็จะเป็นปัจจัยให้ลงอบายภูมิ ฉะนั้นเราถือว่าพระอริยเจ้าท่านทำยังไง เราทำตามท่านเท่านี้พอ จะเป็นหรือไม่เป็นก็ช่างรักษาอารมณ์ของท่านให้ได้ อารมณ์ของพระโสดาบันจริงๆแต่ว่าตามสัญญาณมันก็ยากไปนิดหนึ่ง แต่ว่าตามผลของบุคคลที่ได้ที่พระพุทธเจ้าทรงรับรองก็ง่ายมาก ที่พระพุทธเจ้าทรงรับรอง ก็ได้แก่การเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ และก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ สำหรับพระโสดาบันพระสกิทาคามีมีเท่านี้เอง ถ้าเราอ่านตามตำราเลอะเทอะไปอาจจะไม่เข้าใจ ถ้าอ่านตามสังโยชน์จะบอกว่าหนึ่งตัดสกายทิฏฐิ แล้วก็ตัดวิจิกิจฉาตัดศีลปตปรามาส แต่ว่าถ้าตามนี้ก็ต้องมีความเข้าใจ ว่าสกายทิฏฐิของพระโสดาบันก็ดีพระสีทาคามีก็ดี มีความรู้สึกแต่เพียงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ยังไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ถ้าอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ ถ้ากระโจนจับแบบนี้เราจะไม่มีผล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ก็จงจำถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี มีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ จำข้อนี้ไว้ให้ดี สำหรับปัญญาของพระโสดาบันก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ยังไงไงมันก็ต้องตายแน่ ถ้าจะตายเราก็ไม่ยอมไปอบายภูมิ เรายึดคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ และก็หลังจากนั้นก็ใช้ศีลห้าเป็นกำแพงกั้นอบายภูมิ ขอย้อนอีกครั้งหนึ่ง ว่าโดยย่อจริงๆที่ท่านยืนยันกับทีฆาวุอุบาสก ที่ท่านเข้าไปเยี่ยมอุบาสกถามว่าทีฆาวุ เวลานี้เธอเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์มีความจริงใจใช่ไหม ท่านทีฆาวุอุบาสกว่าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะมั่นคงแน่ พระพุทธเจ้าทรงถามว่าเธอมีความต้องการในศีลเช่นเดียวที่พระ อริยเจ้าต้องการใช่ไหม นั่นหมายความว่าทีฆาวุมีความมั่นคงในศีลห้า ท่านทีฆาวุอุบาสกก็ทรงยอมรับว่าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะ เพียงเท่านี้พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าทีฆาวุ เวลานี้เธอเป็นพระโสดาบันแล้ว เท่านี้เองนะ และพระโสดาบันจริงๆเป็นของไม่ยากและก็พระโสดาบันนี้ก็ยังมีการครองเรือนตามปกติเพราะศีลห้าไม่ได้ห้ามการแต่งงาน ศีลห้าไม่ได้ห้ามความร่ำรวย ศีลห้าไม่ได้ห้ามความโกรธ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในขอบเขตของศีลเราโกรธแต่เราไม่ฆ่า เราต้องการความร่ำรวย เราไม่คดไม่โกงใครมีความขยันหมั่นเพียร แล้วก็จะมีความรักในระหว่างเพศแต่ไม่ละเมิดศีลข้อกาเม ก็เท่านี้เอง เป็นอันว่าอันดับแรกก็ใช้ปัญญากันก่อนว่าการเป็นพระโสดาบันนั้นดีไหม เป็นพระโสดาบันจริงๆคนที่ได้พระโสดาบันแล้วบาปกรรมทุกอย่างที่ทำมาแล้วในอดีต คือในชาติก่อนๆที่เราจะชำระหนี้เขาไม่หมด และก็บาปในชาติปัจจุบัน ไม่สามารถจะนำลงเราลงอบายภูมิได้เลย เป็นนั้นว่าล้างหนี้บาปกันหมด เว้นไว้แต่ว่าถ้าเรามาเกิดกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าบังเอิญสร้างบาปให้ก่อนในความเป็นพระโสดาบัน โทษปาณาติบาต จะทำให้เราป่วยไข้ไม่สบาย โทษอทินนาทานเศษอทินนาทานเดิมจะทำให้ทรัพย์สินของเราเสียหาย และก็โทษกาเมสุมิจฉาจารซึ่งเป็นเศษถ้าเราเป็นมนุษย์มันยังเล่นงานได้ ทำให้คนในปกครองว่ายากสอนยากดื้อด้านอย่ามีลูกดื้อมีหลานดื้อคนในปกครองดื้อ โทษมุสาวาทเราพูดดีพูดจริงไม่มีใครยอมรับฟังไม่ก็ยอมเชื่อ เศษจากการดื่มสุราเมรัยอย่างน้อยทำให้ปวดหัว อย่างกลางทำให้เป็นโรคซึมเศร้า อย่างหนักทำให้เป็นบ้า ฉะนั้นหากว่าการเป็นพระโสดาบันจริงๆเราไม่ไปอบายภูมิก็จริงแหละแต่ถ้าว่า ถ้าย้อนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ต้องรับ โทษห้าประการเป็นเศษที่กล่าวไปแล้วนี่ ฉะนั้นถ้าหากว่าเรารักษาอารมณ์ห้าของพระโสดาบันไว้ได้ หลังจากนั้นก็ตั้งใจใช้ปัญญาด้วยความจริงใจ ปัญญานี่ต้องใช้ ก็พิจารณาตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่มันมีความสุขหรือความทุกข์ ก็เห็นว่าการเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีอะไรเป็นสุขมีแต่ทุกข์อย่างเดียว ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหม เป็นเทวดาหรือพรหมนี่มีความสุขจริงแต่สุขไม่นาน ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาใหม่ ฉะนั้นถ้ารักษาอารมณ์ของพระโสดาบันไว้ได้ให้รักษาอารมณ์พระอรหันต์ต่อไป ไม่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยสกิทาคาอนาคา เพราะผลของการปฏิบัตินี่ไม่มีใครบรรลุตามลำดับ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ก็บอกไว้แต่เพียงว่าความเป็นพระอริยเจ้านะครับเป็นขนาดนี้พระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ แต่การบรรลุจริงๆส่วนใหญ่ คนที่ได้พระโสดาบันเบื้องต้นเมื่อจุดจบก็เป็นอรหันต์เลยไม่ผ่านสองอันดับ อารมณ์พระอรหันต์จริงๆก็คือว่ามีความต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน อารมณ์มีการเหยียดหยามกันในการเกิดเป็นมนุษย์เห็นว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ ร่างกายเต็มไปด้วยความทรุดโทรม ร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกวัตถุต่างๆไม่มีความหมาย ในที่สุดก็พังเหมือนกันไม่มีความหมาย แล้วการเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมมีความสุขชั่วคราว เมื่อหมดบุญวาสนากลับมาทุกข์ใหม่ไม่ต้องการต้องการจุดเดียวคือนิพพาน อันนี้เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ ในขณะใดขณะที่รักษาอารมณ์ของพระโสดาบันก็ใช้อารมณ์พระอรหันต์ต่อเลย ถ้าเวลาจะตายจริงๆความเป็นพระอรหันต์ย่อมเข้ามาถึง ถ้าเป็นอรหัตผลวันไหนวันนั้นก็นิพพานในสำหรับฆราวาส ซึ่งไม่ต่างกับพระกับเณรแต่พระและเณรนี่ถ้าเป็นอรหันต์ก็ยังนิพพานไม่ได้ต้องทนลำบากต่อไป ถ้าถึงอรหันต์เมื่อไรนิพพานเมื่อนั้นก็ถือว่าเขาเข้าถึงความสุขที่แท้จริงฉะนั้นปัญญาตอนต้นของบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงใช้ตามนี้ นี่ก็ต่อที่ไปก็ขอพูดแนวปฏิบัติเบื้องต้นอารมณ์ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยใช้เป็นปกตินะ ในการปฏิบัติเบื้องต้นเมื่อคืนนี้ได้พูดถึงลักษณะของสมาธิคือขณิกะสมาธิสมาธิเล็กน้อย แล้วก็อุปจารสมาธิ สมาธิเฉียดกลางที่กล่าวถึงลักษณะของปีติห้าประการ ในลักษณะของทางกายเนี่ยบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาทำกัน มักจะไปห่วงกายไปยุ่งกับกาย แต่ความจริงปฏิบัติจริงๆนี่เราปฏิบัติที่ใจ ถ้าลืมเรื่องของใจไปสนใจเรื่องของกายผลการปฏิบัติก็ถอยหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติสมาธิถ้าจิตเข้าถึงปีติ อาการห้าอย่างของปีตินี้ต้องจำ คือมีทุกเที่ยว ก็พูดทุกเที่ยวแล้วก็มีคนสนใจเป็นพิเศษหนักใจทุกเที่ยวเหมือนกัน อาการของปีติข้อที่หนึ่งคือหนึ่งขนพองสยองเกล้า เวลาภาวนาไปขนลุกสู่ซาสู่ซา ข้อที่สอง น้ำตาไหล เวลาจิตเข้าถึงจุดนั้นน้ำตาไหลที่เวลาคุยกับใครถ้าเกิดความชอบใจน้ำตามันก็ไหล ข้อที่สามร่างกายโยกโคลง บางรายมันไม่โยกเบามันไม่โยกเบามันโยกแรง โยกไปข้างหน้าโยกไปข้างหลังข้างข้างข้างซ้ายข้างขวาดีไม่ดีหัวเกือบจะถึงพื้น หงายไปหลังเกือบจะถึงพื้นแต่มันก็ไม่ล้มมันก็ทรงตัวของมันได้ และอาการที่สี่ตัวลอยขึ้นบนอากาศ อาการที่ห้าจิตใจซาบซ่านไม่เหมือนสภาพสู้ซ่าจากร่างกายเพราะในที่สุด จะมีความว่าร่างกายเราไม่เหลือเลย โปร่งหมดจะมีความรู้สึกแค่หน้าหน้ามันใหญ่มากร่างกายสูงสูงมาก แต่นั่นทั้งห้าอย่างนี้เป็นอาการของปีติ เมื่อปีติเข้าถึงจิตใจจะอิ่มเอิบจิตจะเป็นสุข เราก็ต้องปล่อยอาการยังไงมันจะเกิดก็ช่างหัวมัน เราต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุข อันนี้การเจริญพระกรรมฐานเขามุ่งอย่างเดียวคือจิตเป็นสุข ฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาที่จะปฏิบัติกรรมฐาน ตัดความห่วงในร่างกายเสีย ผลของการปฏิบัติจะมีผลดีหรือไม่ดีเนี่ยต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้า เพราะผลการปฏิบัตินี้เราปฏิบัติตามแนวของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าวันที่จะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ตัดใจยังไงเราก็ต้องตัดสินใจแบบนั้น พระพุทธเจ้าทรงทดลองวิธีของพราหมณ์ ที่มีอาการห่วงร่างกายมาถึง6 ปีปรับปรุงด้านร่างกายอย่างเดียว กำลังใจก็ต้องช่วยแต่ว่าหนักทั้งด้านร่างกาย องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ได้ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ต่อมาขั้นสุดท้ายสมเด็จพระพิชิตมารอาศัยที่บำเพ็ญบารมีมาถึงเสียสงไขยกระแสงกลับ หวังจะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณหรือสัตว์ค้นสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ พระบารมีเข้าสนับสนุนปัญญาก็ทรงเกิด ก็มีความรู้สึกว่าการบรรลุมรรคผลนี้คงไม่ใช่ทางกายเป็นเรื่องทางใจ จึงทรงเสวยพระกยาหารให้มีกำลัง ในวันสุดท้ายวันกลางเดือนหกเข้าไปนั่งข้างหลังด้านหน้าของโพต้นโพ หันหลังก็หาต้นโพทรงตัดสินพระทัย ว่าเราจะนั่งตรงนี้ ถ้าเราไม่ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตามที ชีวิตอินทรีย์จะตักใสก็ตามได้หมายความจะตายก็ตาม เราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้เป็นอันขาด การตัดสินใจแบบนี้ตัดทั้งหมดห่วงทุกอย่างแม้แต่ร่างกายก็ไม่ห่วง วันนั้นเององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ฉะนั้นการที่บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติพระกรรมฐานก็เหมือนกัน อันดับแรกต้องตัดความห่วงใยเสียก่อน ถ้าอยู่ที่บ้านวัตถุใดๆที่มันจะต้องห่วงเก็บงามเพื่อดีสิ่งใดที่ต้องปิดต้องเก็บก็เก็บให้ดี อย่าให้มันมีห่วงแม้แต่ร่างกายเราก็ไม่ห่วงถือว่าถ้าตายในระหว่างที่เราเจริญพระกรรมฐาน ความดีอย่างต่ำเราก็ไปสวรรค์ ผลความดีอย่างกลางเราไปพรหมโลก ถ้าเราไม่ห่วงร่างกายถ้ามันตายเวลานั้นเราไปนิพพาน ตัดสินใจแบบนี้ก่อนนะ นี่เป็นจุดหนึ่งที่การเจริญพระกรรมฐานจะมีผล เรียกว่าปฏิบัติได้เบื้องต้น เบื้องต้นก็คือว่าหนึ่งต้องไม่ห่วงอะไรทั้งหมดตามพระวินัยตามพระวิสุทธิมรรคท่านบอกว่าตัดปริโภคือความกังวล ไอ้ความห่วงใยที่ความกังวลเราตัดกันประเดี๋ยวเดียวเฉพาะเวลาที่เราเจริญพระกรรมฐานเท่านั้น ก่อนเราก็ต้องห่วงเป็นของธรรมดา เลิกแล้วเราก็ห่วงก็เป็นของธรรมดา แต่เฉพาะเวลาที่เราภาวนาและพิจารณาอันนี้ต้องตัดความห่วงทิ้งไป ถ้าความห่วงยังมีอยู่นิดหนึ่งสมาธิมันจะไม่เกิดเลยแม้แต่เล็กน้อย อันนี้เป็นพื้นฐานที่นักเจริญพระกรรมฐานจะต้องปฏิบัติ และข้อต่อไปเรื่องศีล ศีลนี่มีความสำคัญมาก หากว่าท่านมาเจริญพระกรรมฐานในขั้นสุขาวิปัสสโกก็ดี หรือในแนวของชลปัญโยที่เรียกว่ามโนมยิทธิก็ดี เวลาใดที่ศีลบริสุทธิ์เวลานั้นจิตมีสภาพแจ่มใส สมาธิทรงตัวจะได้ง่าย ถ้าเวลาไหนถ้าทำบังเอิญทำไปได้แล้วแต่วันไหนศีลบกพร่องวันนั้นสมาธิก็ร่วงไม่เหลือ ฉะนั้นเรื่องศีลที่พระพุทธเจ้าทรงย้ำหนัก การจะรักษาอารมณ์ให้ทรงศีลให้รักษาแบบนี้คือหนึ่ง คิดไว้เสมอว่าเราจะไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง สองจะไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล สามจะไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้วเรื่องศีลไม่ต้องระมัดระวังนะ อย่าถือว่ามีความจำเป็นมีสิ่งแวดล้อมบังคับ ไอ้นั่นมันไม่ใช่เรื่องของคนดี มันเป็นเรื่องของคนอยากจะลงอบายภูมิ ไม่ใช่วิสัยของเทวดาหรือพรหมของพระอริยเจ้าไปเกรงใจสิ่งแวดล้อม ก็คนที่เขาไม่น้อมใจไปในการละเมิดศีลเขาก็ทรงชีวิตของเขาอยู่ได้ทำไมเขาอยู่ได้เราก็ต้องดูเขา แล้วข้อต่อไปในขณะที่เจริญสมาธิหรือวิปัสสนา เมื่อมีศีลใดแล้วก็ต้องระมัดระวังนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้านี่มีความสำคัญมากในการเจริญสมาธิ สมาธิจะมีเป็นฌานหรือไม่ใช่เป็นฌานอยู่ที่นิวรณ์ห้า เราตัดความกังวลแล้วเรามีศีลบริสุทธิ์แล้ว แต่ว่านิวรณ์ห้าประการตัวใดตัวหนึ่งยังมีในจิต ให้เพิ่งทราบแต่ว่าการเจริญสมาธิวันนั้นของเราไม่มีผล เพราะว่าถูกกิเลสหยาบทำลายหมด นิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งกามฉันทะ อารมณ์ที่มีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ อันนี้เฉพาะเวลาที่เราเจริญพระกรรมฐาน เลิกแล้วนะท่านไม่ได้ห้าม เพราะยังไม่เป็นอนาคามีมันก็ต้องมีด้วยกันทุกคน แต่ว่าเวลาที่เจริญกรรมฐานที่ว่ายังไม่เป็นอนาคามีเราตัดไม่ได้แต่เราต้องระงับ ระงับไม่สนใจกับรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเฉพาะเวลา และข้อที่สองความโกรธความพยาบาทคืออารมณ์ที่ไม่พอใจ รายการที่สามความง่วง รายการที่สี่อารมณ์จิตฟุ้งซ่านเกินไป รายการที่ห้าการสงสัยในผลของการปฏิบัติ ถ้าทั้งห้ารายการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งปรากฏมีในจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัท จึงทราบว่าการเจริญพระกรรมฐานในขณะนั้นไร้ผล ถ้าจะถามว่าเราจะปราบนิวรณ์ได้ยังไง นิวรณ์จะเพิ่งไปคิดปราบมัน เอาแค่หลบหน้ามันก็พอ การปราบนิวรณ์นี้ถ้าจะปราบสองข้อต้นคือกามฉันทะกับพยาบาทคือความโกรธความพยาบาท อันนี้ต้องถึงอนาคามี ถ้าเรายังไม่ถึงอนาคามีเพียงใดความโกรธความพยาบาทเรายังตัดไม่ได้ หากว่าจะตัดอีกสามตัวที่เหลือทิ้งไปท่านต้องถึงอรหันต์ ในเวลาอันดับต้นก็ยังไม่ต้องคิดตัดเอาแค่คิดระงับหรือหลบหน้ากันก่อน วิธีหลบหน้านิวรณ์ก็คือว่าไม่สนใจกับอารมณ์ของนิวรณ์เลย อันดับแรกให้สนใจลมหายใจเข้าออก ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก คือว่าอารมณ์ของนิวรณ์ห้าประการไม่เข้ามากวนใจเวลานั้นที่ว่านิวรณ์ก็ไม่เข้ามากระทบจิตเราเลย และบริการที่สองที่พระโบราณอาจารย์สอนใช้คำภาวนาควบ ถ้าจิตจะได้มีกังวลเฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา กังวลในด้านดีอย่างนี้นิวรณ์เข้ารบกวนใจไม่ได้ ขณะใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ยังรู้คำภาวนาอยู่ถ้าไม่มีอารมณ์นิวรณ์เข้ามากวนใจเวลานั้นจิตเป็นปฐมฌาน เรื่องของฌานเนี่ยมันไม่มีอาการนั่งปึ้งเป้งนั่งตัวแข็งอย่างที่เข้าใจกันไม่ใช่อย่างนั้น ปฐมฌานจะเข้าที่จิตเราจริงๆให้รู้สภาพตามความเป็นจริง ว่าจิตของเราที่ต้องการความสงบสงัด ถ้าเวลาใครมาทำเสียงดังจอกแจกเอะอะไวๆเราจะรำคาญ แต่ว่าขณะใดที่จิตเข้าถึงปฐมฌานเสียงนั้นเราได้ยินชัด จะดังขนาดไหนก็ยินชัดหมดพูดกันว่าอย่างไงร้องรำทำเพลงว่าแบบไหนรู้ทุกถ้อยคำแต่ว่าเวลานั้นจิตของเราจะไม่รำคาญในเสียงเราจะสามารถภาวนาและพิจารณาไปได้ตามปกติอย่างนี้ชื่อว่าจิตเข้าถึงเขตปฐมฌาน เป็นเรื่องนิวรณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าต้องระงับถ้าเราระงับนิวรณ์ได้ก่อนที่จะภาวนา ก็ให้ทรงจิตทรงพรหมวิหารสี่อันนี้มีความสำคัญมากกับสามสี่อย่างนี้ จิตจะต้องตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ในเวลานั้น เมตตา ท่านบอกว่าให้ทำจิตให้มีความรักแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งหมด มีความรู้สึกตามความเป็นจริงในใจเวลานั้นว่าเวลานี้เราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมดเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร กรุณาความสงสาร ถ้าบุคคลและสัตว์ผู้ใดมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยของเราที่จะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข มุทุตาเราจะมีแต่จิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใคร ให้เห็นใครได้ดีพอยินดีด้วยแต่จะขอน้อมนำมาความดีของเรามาของเขามาปฏิบัติตาม อุเบกขาเห็นบุคคลใดเพลี่ยงพล้ำเราจะไม่ซ้ำเติม อาการสี่อย่างนี้ท่านเรียกว่าพรหมวิหารสี่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าอารมณ์ของนักปฏิบัติจริงๆในเบื้องต้นต้องทรงอารมณ์อย่างนี้ คือหนึ่งเวลาที่ปฏิบัติทำสมถะวิปัสสนา ภาวนาและพิจารณาเราจะไม่มีกังวล ประการที่สองจะต้องมีศีลบริสุทธิ์ สำหรับศีลนี้ไม่ควรจะบริสุทธิ์เฉพาะเวลาปฏิบัติต้องบริสุทธิ์ตลอดที่ถูกต้อง และก็เราจะไม่มีนิวรณ์รบกวนใจ จิตทรงพรหมวิหารสี่ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้จริงๆจิตทรงตัวนะ ถ้าอย่างนี้จิตทรงตัวแบบนี้ตลอดทั้งวันทั้งกลางวันกลางคืน หมายความว่าไม่มีเวลาเว้น ถ้าถามว่าจิตระงับนิวรณ์ท่านที่เป็นสามีภรรยากันไม่ต้องแยกกันหรือเขาบอกยังไม่ต้องแยกกันอยู่กันตามปกติ เพราะว่ายังไม่ใช่พระอนาคามี แต่ว่าจิตมันไม่ดิ้นรนมากเกินไป ถ้าปฏิบัติจิตทรงตัวได้อย่างนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่า ทุกท่านที่มีอารมณ์อย่างนี้เป็นผู้เข้าถึงเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสอน และก็เปลือกความดีนี้เป็นอารมณ์ของผู้ทรงฌาน ผู้ทรงฌานโลกีเนี่ยเขามีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติ ผู้ทรงฌานโลกีนี่ไม่จะเป็นนั่งหลับตาปีไม่พูดกับใครอันนั้นไม่ใช่ทรงฌาน อันนั้นเป็นการฝึกฌานไม่แน่นอนในการทรงตัว ถ้าทุกคนสามารถระงับกังวลได้ทันทีทันใด และก็มีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ กังวลนี่ระงับเฉพาะเวลา แต่ศีลนี่เป็นปกติตลอดเวลา และก็สามารถระงับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดนิวรณ์นี่ระงับเฉพาะเวลาเหมือนกัน และก็จิตสามารถทรงพรหมวิหารสี่ได้เป็นปกติคือมีสิ่งปกติอยู่สองอย่าง ศีลทรงได้เป็นปกติ พรหมวิหารสี่ทรงได้เป็นปกติ กังวลระงับได้ชั่วคราวเฉพาะเวลา นิวรณ์ระงับชั่วเฉพาะเวลา อย่างนี้เป็นอาการของผู้ทรงฌาน แต่ถามว่ายังไม่ได้ภาวนาอะไรเลยเป็นผู้ทรงฌานเป็นยังไง คำว่าฌานนี้เขาไม่ได้หมายว่าจำจะต้องภาวนา คือหมายถึงจิตสะอาดนั่นเอง ถ้าจิตทรงอารมณ์ได้ตามนี้ตามที่บอกว่าจะต้องการใช้ฌานใช้ญาณเมื่อไรใช้ได้ทันที อย่างท่านที่ได้ทั้งหลายที่ได้มโนยิทธิคือได้ทิพยานแล้ว เราจะใช้อารมณ์นั้นได้ทันทีทันใดโดยไม่ต้องภาวนา ต้องการไปสวรรค์ต้องการไปพรหมโลกต้องการไปที่นิพพานไปไหนก็ตาม ต้องการจะรู้จะเห็นอะไรก็ตามไม่ต้องภาวนาเลย นึกพับต้องการทราบมันจะทราบทันทีทันใด อย่างนี้ถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน แต่ผู้ทรงฌานจริงก็ต้องทรงอารมณ์แบบนี้เขาตัดกังวลทันทีทันใด ความห่วงใยมีเป็นปกติของคน ต้องการอยากจะใช้อารมณ์ในทิพย์ตัดห่วงเลย สิ่งของเขาบริสุทธิ์อยู่แล้ว นิวรณ์มันยังกวนใจระงับทันทีทันใดได้ จิตใจเยือกเย็นว่าพรหมวิหารสี่เท่านี้ ในการเจริญมโนยิทธิที่ไปสวรรค์ได้ไปพรหมโลกได้ ถ้าเรายังต้องใช้คำภาวนาอยู่จึงไปได้ยังถือว่าห่างจากความเป็นจริงมาก ต่อจะต้องใช้ได้ทันทีทันใดทั้งที่คุยกันอยู่ทำงานอยู่ ให้ใช้ได้ทุกขณะจิตที่เราต้องการ ก็คือต้องฝึกให้คล่องและทรงอารมณ์แบบนี้ ก็รวมความว่าวันนี้ก็ขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นตอนที่สองของการเจริญพระกรรมฐาน ในเวลา2 นาที ย้อนอีกนิดหนึ่งว่าสมาธิท่านแบ่งเป็นหนึ่งคณิกะสมาธิ สมาธิเล็กน้อย สองอุปจารสมาธิสมาธิเฉียดฌาน อันนี้จิตทรงปีติ5 ประการ ปีติอย่างใดอย่างหนึ่งมีความชุ่มชื่น และก็เวลาจะทรงสมาธิจึงฝึกตัดกังวลเฉพาะเวลา สำหรับศีลให้ทรงตลอดชีวิต นิวรณ์ระงับเฉพาะเวลา พรหมวิหารสี่ทรงตลอดชีวิต ให้กำลังจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัททรงแบบนี้อะไรที่จะพึงได้นอกจากฌานโลกี นอกจากฌานโลกีที่ท่านจะพึงได้ก็คือพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี ก็อย่าหมกมุ่นกันแค่ฌาน ส่วนใหญ่มันจะปฏิบัติกันแค่ฌานมุ่งสมาธิกันดะมันก็ไม่ไปที่ไหน ถ้าจะถามว่าพระโสดาบันพระสกิทาคามีจะมาได้ยังไง ก็ต้องตอบว่าคนที่จะทรงศีลบริสุทธิ์ได้ก็ต้องอาศัยมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ จึงจะสามารถทรงคุณธรรมสี่ประการดังที่กล่าวมาแล้วได้ และก็ในขณะเดียวกันเรามีศีลบริสุทธิ์ สำหรับพระโสดาบันพระสกิทาคามีก็มีแค่นี้ไม่มีอะไร ส่วนความว่ากำลังจิตของผู้ทรงฌานก็ดี กำลังจิตของผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาสกิทาคาก็ดีเป็นกำลังจิตอันเดียวกัน แต่ว่าทั้งนี้ก็เว้นไว้แต่ใครจะโง่หรือฉลาดเท่านั้น ถ้าโง่ก็ดื่มดำมุ่งมั่นเฉพาะฌานก็ยังไม่มีการพ้นนรก ถ้ามีความฉลาดมีความมั่นใจในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ รักษาศีลด้วยความบริสุทธิ์ใจจิตมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ตัดอบายภูมิได้แน่นอน นี่ต่อที่ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพยายามตั้งใจสมาทานพระกรรมฐาน